กระโปรงที่มีระบายด้านบนแล้วก็ไหลลงมาด้านข้างแบบนี้ ถ้าต้องการที่จะเก็บชายขึ้น ต้องทำยังไง อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่นักเรียนเคยถามอันนะคะในคอร์ส เดี๋ยวอันจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขค่ะ หลายคนจะมีความงงใช่ไหมคะ เพราะว่าจากของเดิมเนี่ยมันก็คือตัดชายแล้วแค่ เราแค่วัดขึ้นไปแล้วก็ตัดแล้วก็พับทบขึ้นคือจบเนาะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะจะมีแบบระบายแบบนี้อยู่ ระบายแบบนี้นะคะ จากที่ ภาพที่นักเรียนส่งมาให้ดูค่ะ ก็คือเขาจะเย็บเนี่ยระบายตรงนี้ค่ะ มันจะมีแค่ส่วนของด้านหน้าตรงนี้ไม่เกี่ยวนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบที่เขาเย็บเชื่อมมากันกับตะเข็บข้าง ระบายตรงนี้จะมีแค่ส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะคะ อ่าโอเค วิธีการแก้ไขก็คืออันดับแรก วัดขึ้นไปก่อนว่าลูกค้าเนี่ยค่ะต้องการที่จะเก็บขึ้นเท่าไหร่ สมมุติว่าเขาต้องการเก็บขึ้นอยู่ที่สามนิ้วใช่ไหมคะ ก็ให้วัดค่ะจากตรงนี้ค่ะขึ้นมาสามนิ้ว วัดขึ้นมานะคะ โดยรอบเลยสามนิ้ว ตรงนี้นะคะ ระบายก็เหมือนกันค่ะ ส่วนของระบายเนี้ย ก็ให้เรานะคะพลิกระบายค่ะ ให้มันไปอยู่ฝั่งนี้ นี่นะคะ พลิกค่ะ ให้มันแบไปฝั่งด้านนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ก็วัดขึ้นมาสามนิ้วเท่าๆกัน โอเค ต่อจากนั้นนะคะ ก็ขีดเส้นไว้เลย อ่า ส่วนนี้ก็คือส่วนนี้ ส่วนของระบายค่ะ ก็คือส่วนของระบาย เนาะ ทีนี้ค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ พอเราขีดวัดขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดูก่อนว่าเราจะพับทบขึ้นไปเท่าไหร่ สมมติว่าชายเดิมนะคะ ของริมเดิมเนี่ย เขาพับอยู่ที่หนึ่งนิ้ว ก็ให้เราค่ะวัดลงมาหนึ่งนิ้ว ต้องอย่าลืมนะว่าเส้นนะคะ คือเส้นพับ ไม่ใช่เส้นตัดนะคะ เส้นตัดจะอยู่ด้านล่าง เส้นตัดคือเส้นนี้ อย่าลืมนะคะ นี่คือตัด ไม่ใช่ว่าไปตัดเส้นนี้นะ ขีดขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็ตัดไปเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวความยาวมันก็จะหายไปอีกนะคะ อย่าลืมว่าเส้นนี้คือเส้นตัด เส้นนี้คือเส้นพับ เส้นพับคือด้านล่าง อ๋อไม่ใช่ เส้นพับคือด้านบน เส้นตัดคือด้านล่าง เส้นนี้ อ่า ทีนี้ค่ะ พอเราขีดวัดเส้นตัดเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเราก็เราก็ขีดเลย ขีดของใครของมันนะ ประมาณนี้ ทีนี้ค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ วิธีการก็คือให้เรานะคะเลาะตรงนี้แยกออกมาก่อน เลาะแค่ส่วนนี้แยก ส่วนที่มันจะเป็นรอยต่อระหว่างไอ้ระบายตรงนี้ค่ะ กับส่วนของที่เป็นตัวกระโปรงตรงนี้ให้เลาะแยกออกจากกัน พอเลาะแยกออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะได้ หน้าตาแบบนี้ ชื่อ อืม อ่า ตรงนี้ก็จะถูกแยกออกจากกันใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะถูกแยกออกจากกันแล้ว เนี่ยค่ะ แค่นี้ อ่ะ ทีนี้ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็พับทบนะคะ ชายขึ้น ชายของส่วนของกระโปรงค่ะ ก็พับทบขึ้นเลย พับทบขึ้นไปนะคะ จะทบสองทบหรือว่าทบเดียวก็แล้วแต่นะคะ อ่า พอหลังจากพับทบเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อืม เป็นเส้นบนนะคะอ่ะแบบนี้ ส่วนของตัวกระโปรงค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ทำการพับทบนะคะขึ้นมา ก็จะได้เป็นเส้นนี้ เนาะ พับทบของใครของมันให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ก็ ทำการนะคะ เย็บตรงนี้เชื่อม เย็บจากข้างในค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราได้แบตะเข็บไว้ใช่ไหมคะ ตอนแรกที่เราเลาะค่ะ ทีนี้เราก็เอาตรงนี้ค่ะ เข้ามาประกบเหมือนเดิม แล้วก็เดินเส้นเย็บ นะคะ มันก็จะเหมือนเดิมกันกับของเขา ในตอนแรกที่มา โอเคเนาะ คือเวลาที่ทำอะค่ะ ในการแก้ไขเนี้ย เราต้องดู เราต้องดูโครงสร้างของแพทเทิร์นด้วยว่าของเดิมเนี่ยเขาเย็บมาแบบไหน แล้วเขาเชื่อมต่อกันส่วนไหนบ้าง เวลาที่เราจะเลาะค่ะ เราจะได้รู้ว่าเราจะเลาะแค่ไหนนะคะ ที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องที่เราจะแก้ไข นะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับกระโปรงหรือว่ากางเกงนะคะ ที่อาจจะมีระบายนะคะ แล้วก็ มันมาเชื่อมกันกับตรงปลายขาหรือว่าปลายของชายกระโปรงแบบนี้นะคะ เวลาที่มันเชื่อมกันเราก็ต้องตัดแต่ละส่วนให้ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ต่อจากนั้นก็เย็บเชื่อมต่อกันแค่นั้นเลย เนาะ โอเคค่ะ ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ